มากที่ได้สร้างที่นี่นะคะ เพื่อเป็นที่รวมของการใช้ความสุขร่วมกันนะคะ คือสุมีความปณิธานมาตั้งแต่เด็กอะค่ะว่ามีความรู้สึกว่ามนุษย์เราเกิดมาทุกคนมีความทุกข์นะคะ แต่สิ่งที่เราจะลดความทุกข์ได้คือการสร้างสุขให้ผู้อื่นนะคะ สิ่งที่สุทำมาตั้งแต่เด็กก็คือพยายามช่วยผู้อื่นที่เรารู้สึกว่าเราช่วยได้ แล้วก็รู้สึกเราภูมิใจและมีความสุขนะคะ เราไม่ได้ช่วยด้วยเงิน แต่เราช่วยด้วยกำลังกาย แล้วบางทีเราก็ใช้กำลังใจค่ะ ตั้งแต่เป็นเด็กนะคะ เป็นประถมไปเห็นใครที่รู้สึกว่าเราก็แย่อยู่แล้วนะคะ ไปเห็นใครที่แย่กว่า เรารู้สึกมีกำลังใจเหนือกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นไม่เคยคิดว่าตัวเองจะแย่ตอนไหนเลยนะคะ เพราะว่าพอเราเห็นคนที่แย่กว่ารู้สึกกำลังใจฮึกเหิมขึ้นมาทันทีเลยค่ะ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่สู่ให้กำลังใจตัวเองมาตลอดนะคะ และไม่เคย ที่รู้สึกว่าตัวเองนั้นอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้นะคะ เรามีทุกๆคนมีเพื่อนมีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะทำให้สุมีวันนี้นะคะ สุได้รับความเอื้ออาทรอารีกับ ผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะคะ ที่ได้พบสุ สุก็รู้สึกว่าดีใจมากที่เราเป็นคนที่น่าจะทำความดีไว้บ้างนะคะ ก็ สั่งสมมาเรื่อยๆนะคะ สิ่งที่ท่านเจ้าคุณนอที่สุรู้จักท่านมาตั้งแต่สุเป็นเด็กนะคะ เพราะเราอยู่หลังวัด วัดวัดเทพสรีนะคะ ท่านบอกให้ทำแต่กรรมดีนะคะ สุก็นึกคำนี้มาตลอดว่าการทำกรรมดีนั้นคืออะไรนะคะ เราต้องเป็นกรรมดีของเรา เราควรทำยังไงนะคะ แล้วเราไม่มีตังค์แล้วเราจะทำความดียังไงนะคะ มีความรู้สึกว่าเราต้องมีตังค์ถึงทำความดีได้ แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่เลยนะคะ ที่สู่ทำทุกวันนี้คือทำเท่าที่เรามีนะคะ สู่มีเงินเดือนแปดร้อย สู่ก็ไปช่วยเด็ก ที่ปากเกร็ดเนี่ยนะคะ สักสองร้อยบาทนะคะ แล้วก็มีพันหก แล้วก็ค่อยๆช่วยไปตามเงิน ก็พระพุทธเจ้าแบ่งว่าให้เราช่วยตัดจัดเงินเป็นสี่ส่วนนะคะ ถูกก็พ่อแม่พี่น้องตัวเองก็มาบวกกับส่วนที่อยากทำก็คือได้ช่วยให้คนอื่นมีประโยชน์หรือมีความสุขนะคะ ฉะนั้นปณิธานนี้ก็ทำมาโดยตลอดและไม่หลอกตัวเองนะคะ สิ่งหนึ่งที่ทำมาตลอดก็คืออยากทำด้วยความจริงใจนะคะ และการทำสิ่งใดก็ตามนะคะ ที่สุเริ่มจะทำ และคิดจะทำเราก็จะต้องทำให้สำเร็จด้วยใจของเราค่ะ ไม่ได้หมายความว่าเราต้องไขว่คว้าและมีความทุกข์กับการที่เราทำไม่ได้นะคะ แต่สุพยายามเต็มความสามารถ ที่จะทำให้สิ่งที่ตั้งใจไว้ คือที่สร้างที่นี่หรือทำที่นี่ไว้ก็เพื่ออยากจะช่วยเด็กที่เรียนหนังสือไม่เก่ง ที่เขามีปัญหาเรื่อง learning disability นะคะ ในสังคมนี้ยังไม่มีใครรับช่วยเป็นเรื่องเป็นราวนะค สุก็เป็นองค์กรเล็กๆจะไปบอกรัฐช่วยยังไงก็เริ่มต้นที่เราค่ะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นในหลวงท่านบอกไว้เริ่มต้นที่เรานะคะเราเป็นพลเมืองคนหนึ่งที่เป็นพลเมืองดีก็ทำอะไรก็ได้ที่เป็นความดีในการได้ช่วยท่านละเป็นพ่อเป็นเป็นเป็นลูกที่ดีของท่านเราเองไม่เคยลืมพระคุณท่านนะคะและสิ่งที่เหนืออื่นใดคือเราต้องทำตัวเองให้ให้ดีให้เป็นที่ประจักษ์นะคะกับความดีที่เราจะทำต่อไปก็คือกรรมดีนั่นเองนะคะกรรมดีของสุหมายถึงหนึ่งการที่มีความจริงใจกับตนเองและผู้อื่นสองเราทำให้ผู้อื่นมีความสุขนะคะและสามด้วยความเมตตากรุณานะคะเราอย่าคิดว่าเอ่อเรานั้นดีนะคะหรือเอ่อคนอื่นไม่ดีนะคะทุกคนมีความดีและความไม่ดีอยู่ในตัวแต่เราจงหยิบยื่นสิ่งที่ดีของเรานั้นให้ผู้อื่นหรือถ้าเรามีสิ่งที่ดีก็ให้ผู้อื่นวันนี้สุดีใจมากที่ได้ตั้งปณิธานว่าวันหนึ่งอยากจะเปิดหอศิลป์เล็กๆเป็นที่ชุมนุมของศิลปินน้อยใหญ่แล้วก็มาสอนให้กับผู้มีกำลังใจน้อยกว่านะคะให้เกิดประโยชน์ก็อยากจะเป็นที่ทำให้คนมีความสุขนะคะการมาชมศิลปะนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตชีวิตนั้นดำเนินด้วยศิลปะทุกอย่างตั้งแต่เราเกิดมานะคะถ้าคิดย้อนให้ดีๆแต่สิ่งที่เป็นศิลปะในการดำเนินชีวิตนั่นก็คือทำไงให้ชีวิตมีความหมายและมีความสุขที่จริงใจนะคะไม่ใช่เป็นความสุขปลอมๆการที่เรามีบ้านใหญ่ไม่ใช่เรามีความสุขนะคะแต่เราจะทำบ้านใหญ่นั้นให้มีประโยชน์ได้อย่างไรสุขก็เลยขอเทิร์นบ้านนี้ให้เป็นที่รวมของการชุมนุมของการทำสื่ออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นงานศิลปะและงานช่วยเหลือสังคมที่ยิ่งใหญ่ของเรานะคะก็คือสังคมที่เราอยู่นี่แหละค่ะจากคืบหนึ่งไปจากศอกหนึ่งไปก็สุก็ลำดับตามนี้แล้วก็ได้รับความกรุณาจากผู้ใหญ่ทุกๆท่านศิลปินแห่งชาติทุกๆท่านที่มาช่วยสุไม่ไม่เว้นเลยนะคะสุเองก็รู้สึกเบียดเบียนท่านมากเลยไปโรงพยาบาลศิริราชไปโรงพยาบาลราชไปที่ไหนโรงพยาบาลไหนจะไปช่วยที่ไหนศิลปินแห่งชาติทุกๆท่านที่สุดต้องอาจารย์ขาพูดเสียงหวานเลยค่ะเอาเอาใหม่แล้ว <laughs> แต่ก็เป็นความการที่เราได้ทำความดีร่วมกันนะคะแล้วสุก็มีความสุขที่ทำงานนั้นๆสำเร็จโรงพยาบาลใดให้เราช่วยอะไรเราทำเต็มความสามารถนะคะก็ทำให้งานนั้นสำเร็จนะคะ โครงการที่เราจะทำต่อไปก็เป็นโครงการที่เราจะทำให้โรงพยาบาลเหมือนกันค่ะ โรงพยาบาลศิริราช พี่สุก็คิดว่าบั้นปลายชีวิตนี้ก็สิ่งที่เราช่วยเหลือได้ คือทำตัวเองให้เป็นประโยชน์ ที่แห่งนี้จะเป็นที่ที่ทุกคนมาทำประโยชน์ให้กับสาธารณประโยชน์อีกนะคะ ก็เป็นการต่อประโยชน์เอื้อประโยชน์และอำนวยประโยชน์ให้กับทุกๆท่านนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกัลยาณมิตรที่ไม่อาจหาได้ ง่ายๆนะคะ สู่เป็นคนโชคดีคนหนึ่งในการเกิดในครั้งนี้ก็คือมีกัลยาณมิตรที่ดีมากเลยค่ะ ก็ขอกราบขอบคุณนะคะ
ครับท่านรัฐมนตรีครับแล้วก็คุณสุจินตนาศิลปินแห่งชาติ พี่น้องที่สนใจงานศิลปะนะครับ ก็ ถ้าจะพูดไปแล้วก็ จะบอกว่าสิ่งที่ คุณสุจินตนาพูดมาทั้งหมดนั้นก็ ครบถ้วนทุกอย่าง ถ้าผมจะพูดต่อก็คือขอเป็นพยานว่าสิ่งที่พูดนั้นจริง เพราะว่าได้เห็นคุณสุจินตนาทำสิ่งที่เป็นประโยชน์กับส่วนรวมนะครับไม่ใช่เฉพาะเปิดบ้านใหญ่นี้แต่ว่าได้ทำกิจกรรมหลายเรื่องโดยเฉพาะบรรดาศิลปินหลายจะรู้ดีเพราะว่าหลังสุดนี้เราก็ แสดงภาพ เขียนภาพถ่ายหาเงินให้ศิริราชได้เยอะ แล้วก็ คุณสุจินตนายังดูแล ทุกสุขของศิลปินไม่น้อยนะครับ รวมทั้ง ได้ ที่จริงแล้วมีหลายเรื่องที่อยู่นอกเหนือจากที่เรารู้เช่น เวลามีภัยธรรมชาติ ท่านก็มีส่วนร่วม น้ำท่วมเอ่ยอะไรเอ่ยคนไม่รู้นะครับเพราะว่าเป็นผู้ที่ มีจิต อาสา จิตสำนึกในทางที่จะทำอะไรเพื่อช่วยคนอื่นดังนั้นเวลามีปัญหาก็ออกไป ปรากฏไม่ปรากฏภาพในโทรทัศน์แต่ปรากฏในหมู่คนที่เดือดร้อนท่านก็เสนอความช่วยเหลือผมเป็นประจักษ์พยานนะได้เห็นด้วยตัวเองไม่ได้ฟังบอกเล่าแต่ว่าก็ถือว่าเป็นพยานชั้นหนึ่งนะครับคือได้เห็นด้วยตัวเองก็ขอแสดงความยินดีชื่นชมด้วยความจริงใจและก็เอาใจช่วยให้งานที่ คุณสุจินตนาได้ทำนี้ได้เป็นประโยชน์กับเยาวชน ที่เป็นความปรารถนาและเป็นประโยชน์กับ พวกเราและก็ศิลปินแห่งชาติทั้งหลายรวมทั้งศิลปินนะครับน้องๆศิลปิน ก็คงจะได้ใช้ประโยชน์จากสถานที่นี้ในทางถ่ายทอดเพื่อคนอื่นด้วยเช่นความคิดที่จะให้ศิลปินมาช่วยสอน แนะนำคนที่สนใจเรื่องนี้ผมว่าเป็นประโยชน์มากเลยเพราะว่าเป็นการถ่ายทอดสิ่งที่ผู้นั้นมีอยู่ คนที่จะเป็นศิลปินแห่งชาติได้ก็ไม่ใช่ธรรมดาครับในฐานะเป็นคนก่อตั้งศิลปินแห่งชาติก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจที่เราได้คนที่มี ความสามารถทางด้านนี้โดยเฉพาะนะครับบังเอิญมันไม่มีอะไรแห่งชาติมากนักแต่ว่ามันมีศิลปินแห่งชาติก็อยากให้งานอย่างนี้เป็นแห่งชาติจริงๆไม่ใช่ เป็นเฉพาะตัวของผู้นั้นที่ได้ไปแล้วก็จบแต่ว่าอยากให้ผลงานนั้นปรากฏเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมรวมทั้งความรู้ประสบการณ์ของศิลปินก็เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมผมยุศิลปินทุกคนนะครับว่าพอจบศิลปินแห่งชาติแล้วไม่ใช่จบหลักสูตรนะครับ คือหมายถึงว่าเราสิ่งที่ทำมานั้นมันน่าจะถึงจุดที่เขาให้เกียรติ มีความสมบูรณ์ในความสามารถแล้ว จากนั้นก็คงจะต้องสร้างสิ่งที่สมบูรณ์นั้นให้เป็นประโยชน์กับสังคม โดยทั่วไปต่อไปก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณสุจินตนาครับขอให้ประสบความสำเร็จนะครับครับขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณ